โลก กล่าวขานว่าคนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ อย่างพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพราะพระองค์ทรงเป็นปราชญ์และนักพัฒนาที่นำพาแผ่นดินไทยสู่ความรุ่งเรือง เจ็ดสิบ คำสอนของพระองค์ในเล่มนี้ อัญเชิญจากพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่ได้พระราชทานในโอกาสต่างๆ ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ โดยแบ่งออกเป็นเจ็ดหมวด ได้แก่ ความรู้ตน ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน ความเพียร ความรับผิดชอบ และความพอเพียง เพื่อให้เราทุกคนน้อมรับเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้า จิตศรัทธา ชาแนล ขอสานต่อคำสอนของพระองค์ เพราะเชื่อว่าพลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเรา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ค่ะ